อืมคล้ายคำลงแรงของสองเฒ่า อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าคือเก่า อืม หด หดให้มันฉ่ำๆเลยอ้าย ความดก ความแซ่บ ความมัน โอ้โอ้โอ้
ดกขนาด เออ
อ๋อปีนี้งาม
ปีนี้ก็ให้มันดกขนาด
อืม
เกือบบ่ทันเนาะร้อยเท่าไหร่
อันไหนก็
ต้นเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสามจิ ต้นมะกะทันร้อยจามจิบ
เกือบ เกือบบ่ได้เนาะ <laughs> เฮ้ยสองต้น
โอ้ เดี๋ยวนี้แหงซอกบ่มีเลย มีสองต้น เอามาต้นหนึ่ง ตอนไปเห็นเนี่ยตอนนั้นมีสี่ต้นบ่เอาว่าแนวอันแนวอันก็แนวหน่วยยาวบ่มักใบยาวๆน้อยๆเออ มักแนวหน่วยป้อมๆใหญ่ๆกรอบๆโอ้ยอีตาเฒ่าเนี่ย วอนซะแล้ว ฮะเจ้าว่าข้อยแม่นไผ
จะเป็นคนหรอบ่จะเป็นไผ
บ่แม่นแม่เด้อนี่เมียเด้อนี่เมียเด้อนี่โอ้ไปใกล้ๆก่อน อารมณ์ไหนวะได้เรียนบุญปีใหม่ลาวละเฮ้ยหนาว อากาศยังเริ่มเย็นเริ่มหนาวมาอยู่ เอิ้นงาม ตอนเพิ่นไปเห็นอยู่ห้านหนึ่งเพิ่นมาต้นบ่งามเพิ่นบ่เอา ต้นละเจ็ดสิบปลายมีสี่ต้น บัดไปซอกอีกสามมื้อไปเบิ่งบ่เห็นจักต้น อีกสองทิศไปพ้ออีกตลาดหนึ่งมีสองต้นนะบัดนี้ ต้นละร้อยสามสิบเอ้ยเอามาไว้บ่ซ่า <laughs> ส่วนเขาเสียนได้มันใหญ่แล้ว กี่ปีกี่ชาติ โตมาปลูกได้กินหมากโลดนี่ ยังมีคำว่าแพงอีกเอ้ย เลือกหลายเกือบบ่ได้ ฉันตัว เลือกหลายก็บ่ได้กิน โอ้ยมันเอาข้างบักทั่วออกแล้วแป้นหูแป้นตาเนี่ยอีพอ อืมหนาวจะมาแล้วเด้อ จักหน่อยก็ได้เก็บเบิดนี่หนีหนาว เก็บผักหนีหนาวหนาวมาแล้วเด้อ บ้านสวน อันใดสิเป็นบ้านสวนเก็บมาปลูกบ่ดอกตะเวนน้อยเอามาแต่หนองป่าพุ่นเลิศคือหยังนี่ โอ้ย อยู่สิละความสุขของสองเฒ่าโอ้ย